เฮ้ยเดี๋ยวก็อนิงเชี่ยมึงลงมาเอา,เอาคุณลองก่อน <c oughs> เอาคุณเที่ยงนี้แล้วมึงเต้นต่อ,อยังไงล่ะออไอ้ย้ยไอเชี่ยมึงยังไม่่วยคุง

เราจะลองอยังไงเอง๋เฮ้ยเดี๋ยวก่อน,นี่ยเชี่ยมึงลงมาเอากูลองก่อนลง <c oughs> ไม่ได้เอากูเที่ยงนี้แล้วได้ตนน่อย,อยังไงล่ะเยี่ยมอ้เคี้มึงยังไม่ช่วยกูอีกมึงยังไม่ลองอีกเหรอยังไม่ได้ลอง <c oughs> ม,อมึงคิดว่าลงยังไงไงอ่ะ <c oughs> แล้วมึงขึ้นไปยังไงอ่ะมึงขึ้นไปยังไงลงไม่ได้ยังมีน้ำขึ้นไปยังไงวะเฮี้ยโอ้ยตัวก็หนักเบอร์ตีมพลาดมาตรงนี้เหยียบตรงนี้หนักไหนอ่ะไาเลยมาเลยอย่ากล <c oughs> ัวอย่ากลัวได้ได้ได้ไอ้จันเหยียบแม่ ไยังมีไรอีกตรงนี้ตัวไม่ค่อหนักเลยสุดท้ายไอเลี้ยงขําไอ้เลี้ยงไอเลี้ยงนี่ทิ้งอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องถ่ายต่อแล้วเนี่ย What the fuck What the fuck ไอ้แย่อะไรทั้งตื่นเกินไปยังไงก็ไอ้ย่โอ้โหไม่เอาแล้วผู้หญิงเออไม่เอาแล้วเดี๋ยวโทรบอกเลิกแฟนนะเออไม่ได้

ตุงตงตะต,ตุตงตอันนาบินงุนาตีตะตตัวงตะตุสาธิเคปเพลงนี้มันเต้นปามาแต่แะ่แด่เป็ดแด่ดแดแด่ดแด่ดดน คอมเมนต์ Comment, แล้วก็กดไ like, ลค,ค์กดแชร์คลิปนี้กันนะครับผมไปทั้งที่ถึงไอ้โดนก็ฝากบอกกันด้วยว่าทำไมวันนี้มึงไม่มาอีแกแล้วจ้างตะกล้องถึงเนี่ยย <laughs> <laughs>